ดีใจนะครับที่ได้แข่งกับคุณ
เกมนี้สนุกมากค่ะ เอาไว้คราวหน้าค่อยแก้ตัวใหม่ก็แล้วกันนะคะ ส่วนนาย อนาวิน เกมนี้ถือว่าเป็นการต้อนรับนายกลับจากเมืองนอกอย่างเป็นทางการก็แล้วกันนะ จากเพื่อนเก่าอย่างฉัน ไม่น่าเชื่อเลยอะ ว่าหายไปเป็นปี ฝีมือจะตกขนาดนี้ เสียใจด้วยนะที่แพ้
ฉันก็แค่ออมมือให้เด็กเอาแต่ใจอย่างเธอ จะได้ไม่งอแงไง
นาวิน
นี่มิลิน ข้างหน้าหนึ่งกล้องข้างหลังสองกล้องข้างๆอีกสามกล้อง คิดให้ดีก่อนที่จะวีนฉัน
เดี๋ยวนี้เชี่ยวนะ
ก็จะได้ทันเธอไง
เป็นไง เข้าใจคำว่าแพ้แบบจุกๆหรือยัง
อย่าเพิ่งดีใจไปมิลิน ของจริงมันต่อจากนี้ต่างหาก
นายมาทำไม
แล้วทำไมฉันจะมาไม่ได้
วิน ฉันเสียใจด้วยนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับพ่อนายแต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของครอบครัวฉัน ฉันว่าตอนนี้ นายไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลดีกว่า ไม่ใช่ออกมาอาละวาดเป็นพวกแพ้แล้วพาลแบบนี้
ฉันไม่ได้มาหาเธอ ฉันมาหาเตวิท
เตวิทเป็นคนของวิริยะวานิชแล้ว นายจะตามกลับไป มันก็คงไม่มีประโยชน์
เรื่องนั้นเตวิทจะเป็นคนบอกฉันเอง
ได้ งั้นเดี๋ยวฉันจะตามเตวิทมาคุยกับนาย แต่ว่านายห้ามเข้าไปในงานเด็ดขาด เพราะว่าวันนี้ เป็นวันฉลองชัยชนะของวิริยะวานิช ถ้านายเข้าไป ก็จะยิ่งเจ็บเปล่าๆ
เอางั้นก็ได้
เฝ้าตัวไว้ห้ามให้เข้างาน